ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอมารอบสองครับ ขับรถออกมาไปกินกาแฟมา ก็ปรากฏว่าเกิดนึกขึ้นมาได้ว่า เอ่อ สมัยก่อนตอนที่เราเรียนอยู่บ้านนอกนะครับ ผมเรียนอยู่ที่ อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านน่ะ โรงเรียน เอ่อ ซึ่งอยู่ไกลจากอำเภอ ซึ่งสมัยก่อนเนี้ยไม่เคยมีความคิดเลยว่า ตัวเราเองเนี่ย เราเรียนไปเนี่ย เราจะไปทำอะไรได้ เราจะสามารถไปอะไรได้ ไม่เคยคิดฝันเลย แต่หลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ย ก็เรียนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเรียนจบ ประถม จบมัธยม นะฮะ แล้วก็ไปต่อรามคำแหง นะ ผมจบรุ่น สิบห้า ครับ ปี สามหนึ่ง นะฮะ งานแรกที่ผมได้ทำก็คือเป็นงานเกี่ยวกับ พนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ทำงานเดือนแรกเนี่ยได้เงินเดือน สามพันห้าร้อย นะฮะ แล้วต่อมาเนี่ยพอหลังจากนั้นทำได้หกเดือนก็ลาออก แล้วก็มาทำงานมาสมัครเป็นเซลล์ของบริษัทคอนเกตปาโมลีฟประเทศไทยจำกัด ปรากฏว่าอยู่ตั้งแต่เป็นเซลล์จนกระทั่งเป็นผู้จัดการ อยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ปีนะครับ มีพวกจบการศึกษาไม่ว่าจะจบจุฬาธรรมศาสตร์ จบหอการค้า ซึ่งมาฝึกงานจากเราในเรื่องของการขายนะครับ แล้วก็มาฝึกงานมาตามเราเรียนรู้วิธีการขายวิธีการบริหารงานทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับ สุดท้ายแล้วตัวผมเองเนี่ย เราก็ไม่เคยรู้เลยว่าเราจะทำงานอะไรต่อไปนะครับ แล้วก็ได้มาทำงานเป็นขายประกัน เอ ไอ เอ นะขายสื่อการเรียนการสอนนะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่เรายังนึกถึงไปว่าถ้าสมัยเนี้ย ถ้าเป็นเหมือนกับสมัยก่อนรุ่นเราเนี่ย เด็กที่จบใหม่ๆมาเนี่ย ไม่สามารถไปทำงานได้เลย เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นของพวกผมแล้วเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เนี่ย ไม่มีความคิดเลยว่าจะไปทำงานอะไรได้ ไม่มีความฝันเลยว่าจะไปทำงานอะไรนะครับ วันนี้ผมก็เลยแบบมีความคิดฉุกขึ้นมาว่า หลังจากที่ผมไปทำเรื่องสื่อการเรียนตามโรงเรียนแล้ว ผมได้ไปสอบถามเด็กที่จะจบมสามจะจบมหกถามว่าไปเรียนที่ไหน ทุกคนยังตอบผมไม่ได้เลย เพราะว่ายังไม่มีแนวทางยังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหน มันต่างกับ เด็กที่อยู่ในเมือง ซึ่ง เรียนโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยมีฝ่ายครูแนะนำมีอะไรทุกอย่าง ซึ่ง มีความพร้อมที่รู้ตัวเองว่าในอนาคตเนี่ยจะไปทำอะไรจะไปเรียนอะไร นะครับ ผมบอกได้เลยว่า หลังจากที่ผมไปขายสื่อเนี่ย ทางโรงเรียนเนี่ยท่านผอ.ทั้งครูเนี่ย มาขอร้องให้ผมเนี่ยไปบรรยายให้เด็กม หก กับม สาม ฟัง ว่า ทำไมถึงมาทำงานตรงนี้ได้ นะฮะทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานตรงนี้ได้ ผมเองเนี่ยไปทำงานเรื่องสื่อการเรียนเนี่ยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการ present งานมีประสบการณ์ในเรื่องของการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งพอมาวันนี้แล้วเนี่ยการที่เราจะไปนำเสนอเรื่องสื่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันอยู่ในหัวสมองเรามันไม่ไม่มีการคะเขินไม่มีการที่เราเราจะกลัวไม่มีการที่เราจะคิดว่าเราจะทำไม่ได้ เรามีความมั่นใจสูงมากเพราะว่า ในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับเรื่องการเรียนการสอน นะครับ มิฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า เด็กในสมัยนี้กับเด็กในสมัยรุ่นเรา มันต่างกันโดยสิ้นเชิง นะฮะเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ย ต้องดูแลอย่างดีเพราะว่าในอนาคตเนี่ยการแข่งขันมันยิ่งสูงขึ้น ทุกอย่างมันสูงขึ้นการแข่งขันมันยิ่งสูงขึ้นจบออกไปไม่ไม่รู้ว่าเก่งในในต่างจังหวัดแล้วจะไปสู้ส่วนกลางได้หรือเปล่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยโรงเรียนที่สอบได้ เอ่อเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นเอ่อ วิศวะเนี่ยโดยส่วนใหญ่จากโรงเรียนดังๆโรงเรียนใหญ่ๆทั้งนั้น นะมิฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าวันนี้เนี่ย เราต้องให้คำแนะนำเราต้องให้คำปรึกษา เราต้องให้การเตรียมตัว สำหรับเด็ก ลูกหลานของเราในปัจจุบันนี้ว่า ในตอนนี้เราจะต้องมีการเรียนรู้เราจะต้องมีการศึกษา เราจะต้องมีการที่เอ่อจะต้องขวนขวาย ที่จะทำอย่างไรที่เราจะเอ่อสามารถเรียนรู้แล้วก็ สามารถที่จะไปสู้ส่วนกลางเขาได้ มันมีอยู่หลายวิธีอะฮะวิธีที่หนึ่งก็คืออาจจะไปเรียนพิเศษแต่มันต้องใช้เงินเยอะ นะฮะวิธีที่สองเนี่ยอาจจะต้องขยัน แล้วก็เด็กคนนั้นน่ะต้องมีเขาเรียกว่ามีเอ่อ เอ่อเก่งอ่ะเก่งมาตั้งแต่เกิดเลยมีความรู้ความสามารถมาตั้งแต่เกิด นะฮะแต่ถ้าเด็กโดยส่วนใหญ่นะในหนึ่งร้อยคนเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เก่ง มิฉะนั้น ผมจึงแนะนำว่า วันนี้เราต้องหาวิธีการยังไงให้เด็กลูกหลานของเราเนี่ยสามารถไปสู้ส่วนกลางได้ โดย การเรียนรู้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเอ่อ เราเนี่ยต้องหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันประหยัด แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด ในยุคนี้นะครับผมถึงแนะนำว่าผมทำสื่อการเรียนมาประมาณสิบสองปีเนี่ย เราทำให้เรารู้ว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเอ่อถ้าเราสามารถเรียนรู้จากสื่อเราได้ ถ้าเราสามารถที่จะ เอ่อศึกษา หลักสูตรแกนกลางหลักสูตรที่ทางกระทรวงกำหนดมาได้ โดยความเข้าใจแล้วก็แตกฉานเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องผ่าน ทุกอย่างที่เราไปเรียนรู้แล้วก็สามารถไปสู้หรือว่าสามารถไปแข่งขันสู้กับส่วนกลางได้ นะครับวันนี้เนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมเราต้องเตรียมการแข่งขัน กับสิ่งที่เราจะไปเผชิญในข้างหน้า นะฮะผมจึงอยากแนะนำผู้ปกครองทุกท่าน คิดไว้เสมอเลยว่าวันนี้นะทำยังไงก็แล้วแต่การแข่งขันมันสูงอยู่แล้ว มิฉะนั้น ท่านจะต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียม ใส่ใจไว้เลยว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยจะต้องเก่งแล้วก็สามารถไปสู้ได้ ผมจึงแนะนำว่า ให้ใช้สื่อการเรียนการสอนที่มี ในวันนี้ซึ่ง ผมเนี่ยได้ทำสื่อตัวนี้มาเนี่ยมันเป็นสื่อที่มีเนื้อหามากที่สุดในประเทศไทย สามารถตอบโจทย์และสามารถทำให้ผลสัมฤทธิ์การศึกษาผลการเรียนดีขึ้นอย่างน่าใจหายนะครับถ้าท่านสนใจหรือท่าน เอ่ออยาก เอ่ออยากที่จะส่งเสริมให้บุตรหลานของท่านเก่งติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สาม สอง สาม หก สี่ พิชัยยุทธครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ